สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันนะคะ ผัดคั่วกลิ้งนะคะ น่ากินไหม ผัดคั่วกลิ้ง อันนี้ก็ปลาสีกุลทอด ข้าวหอมมะลิค่ะ มากินนำกันจ้า แซ่บๆ ผัดคั่วกลิ้งจะมีรสจัดนะคะ เป็นอาหารใต้เนาะ จะมีรสเผ็ดนิดนึง ใส่พริกไทย ใส่ใบมะกรูด หั่นฝอย พริกแกงใต้เนาะ โขลกพริกขี้หนูสวนใส่ จะมีรสชาติเผ็ดหน่อยนึง เราจะกินกับผักก็ได้นะ วันนี้ไม่ได้ซื้อผักมา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อผักมา ใบบัวบกก็ได้ มะเขือ แตง ผักกาดขาว ได้เบิดทุกอย่าง จิ้ม แทนน้ำพริกได้นะ มันเผ็ดเนาะ แล้วก็มีปลาเค็มแกล้ม ปลาสีกุลทอด แกล้มเผ็ด ขยำ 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 กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อย แต่มีรสชาติเผ็ด กินกับข้าวสวยร้อนๆ กินปลาเค็ม ปลาสีกุล ผัดคั่วกลิ้งนี้กินแทนน้ำพริกได้ มันเผ็ด ซื้อผักมาจิ้มได้ แกล้มได้ เผ็ดก็อร่อย คั่วกลิ้งเป็นอาหารใต้เนาะ คนใต้ชอบกิน คนใต้จะกินอาหารรสเผ็ดรสจัด อันนี้ยายไก่ก็ผัดรสจัดนะคะ ไว้ขยำข้าวร้อนๆ กินอร่อย ใส่พริกแกงใต้แล้วก็พริกขี้หนูสวนกระเทียมตำเนาะ ผัด ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ มีรสชาติอร่อย ขยำกินกับข้าวร้อนๆ กินกับผัก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อผักมาจิ้ม มาแกล้ม กินถูกพริกไทยเม็ดหอม ขยำข้าว คลุกข้าวให้เข้ากัน ขยำ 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 แซ่บๆ กินกับปลาเค็มมันถืกกัน ของเผ็ด หมดไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวที่สอง บ่ค่อยเค็มแฮงดอก กินข้าวเที่ยงข้าวบ่าย คั่วกลิ้งอร่อย อร่อยนะคะ ขยำข้าวคลุกข้าวร้อนๆ เนาะ คั่วกลิ้งเนาะ กินกับไข่ต้มก็ยิ่งอร่อย กินกับไข่ต้มก็ได้อร่อย ปลาเค็ม ปลาสีกุลทอด ข้าวหมดจานแล้วอร่อย อร่อยมาก คั่วกลิ้งของยายไก่ อร่อยมากนะคะ ปลาเค็มไม่ค่อยเค็ม กินอร่อย แซ่บหลาย มีผักจิ้มคือสิแซ่บ บ่ได้ซื้อผักมา เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาผักมาแกล้มก่อน ปลาเค็มก็อร่อย แซ่บ ปลาเค็ม ไม่เค็ม อร่อย มีเม็ดมะม่วงคั่วด้วยนะ แก้เผ็ด แซ่บหลายเด้อ เม็ดมะม่วงคั่ว เม็ดมะม่วงคั่วแก้เผ็ด ตบท้ายเม็ดมะม่วงคั่วนะจ๊ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อร่อย ปิดไว้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะจ๊ะ อร่อย อร่อย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ